สวัสดีครับผมเด็กชายวรัตน์จำนงวุฒิชื่อเล่นชื่อวินครับ
ผมเด็กชายณัฐนนท์ศิริขันธ์ชื่อเล่นชื่อโฟมครับ <laughs> ต่อไปนี้จะเป็นอะไรดีอะ
กล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับค่ายนะครับ
ครับผมก็ที่นี่ทำให้ผมรู้สึกว่าสบายมากเลยครับ ก็คือผมอยากอยู่ที่นี่ต่อมากเลย เสียดายที่ต้องกลับนะครับผม
และมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยครับผมชอบมากๆครับ
ครับผมกิจกรรมแต่ละอย่างที่พี่ๆเอามาให้ผมทำเนี่ยคือแบบน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์มากเลยครับผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนี้ ผมรู้สึกแบบดีใจมากเลยครับที่ได้มาที่นี่
แล้วก็อาหารทุกอย่างอร่อยมากครับผมชอบ
อร่อยจริงๆครับไม่ปฏิเสธ ครับที่พักก็ดีมากเลยครับคือเตียงนอนสบายมากครับ นอนหลับสบายทั้งคืนเลยครับ
หมดหรือยังคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ครับผมก็ <laughs> ไม่มีอะไรพูดแล้วครับผม
โอเค ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ครับ